สวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้ 5:40 น.พอดีนะคะ แม่อ๊อดมาปั่นจักรยานออกกำลังกาย ในตอนเช้า ต้องเช้ากว่านี้นะคะ ประมาณ 4:30 ก็จะเห็นหมอกในตอนเช้าๆมาไม่ทัน นี่คือ 5:40 นะคะ เราก็จะเห็น ภูเขาฝั่งนู้นเป็นหมอกบังไปหมดเลย ชมทุ่งนาตอนเช้าหน้าดำนาเสร็จแล้ว คนก็ออกมาเดิน จูงหมานะคะ มาดูนา คือบ้านเฮาแหละค่ะ ยามเช้าเพิ่นสิออกมาเบิ่งทุ่งตั้งแต่ประมาณตี 4 ตี 5คือฮอดบ้านก็เลยปั่นจักรยานมาเบิ่งทุ่ง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ก็เป็นคลองน้ำเหมือนกัน รถคนชาวนานี่จะรถคันสีขาวนะคะ รถบรรทุกคันเล็กๆสีขาว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถของชาวนานะคะ เพิ่นเฮ็ดนาเฮ็ดสวน มีคนมาปั่นจักรยานด้วย พาปั่นไปดู ทุ่งข้าวบาเล่ ที่เขาเอาไปทำเบียร์ คุณตาคุณยายมาเดินออกกำลังกาย โอไฮโอโกไซมัส หน้าร้อนวันนี้จะเป็นวันอากาศ 34 องศา แต่กลางคืน 15 องศา ตลกมากเลยอากาศ สวิงมาก เขาเรียกว่าเหวี่ยงมาก อากาศเหวี่ยง วีดขึ้นดวงอาทิตย์ใหญ่ๆ โอ้นี่สวยมาก มันเป็นแสงออกมา ฝนแบบพายุแบบว่ามาประมาณ 10 นาทีนะคะ แบบแรงๆเลยทั้งลมกระโชกทั้งฝนเม็ดใหญ่ ลูกเห็บ ฟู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 แบบ ตกใจกันมากทั้งฟ้าร้องทุกอย่างเลย คืนก่อนนะ ดู ล้ม หลูบลงไปกับพื้นเลย พายุกระทันหันนะ ญี่ปุ่นเป็นบ่อยนะคะ มีลูกเห็บมีอะไรด้วย ตกใจกันมาก โอ้ยกระจกรถจะไม่แตกหรือ โคคาชิปะเข็บตก อันนี้คือทางเข้าบ้านเหรอเนี่ย ลงทุนมาก โอ้ยนี่คืออ้อมไปไหนจ๊ะเนี่ย มีทางอ้อมไปตรงนี้ แต่ไม่ไปหรอก ตอนเช้าๆอย่างนี้ อันตราย จะล้มขนาดไหนก็ สามารถเกี่ยวได้เพราะว่ารถเขาดี เรามาดูมุมนี้กันสวยมาก อย่างสวยเลย เห็นเสาไฟฟ้านิดนึง มองเห็นภูเขาแล้ว เริ่มสว่างแล้ว จริงๆวันนี้แม่วัดนะ มีนัดกับนิโกะนะ ไปเดินออกกำลังกายที่นิโกะ ปรากฏว่าน้องคารินจังอุบัติเหตุ ก็เลยบ่ได้ไปนะจ๊ะ งด บ้านเราก็จะ มีมุมส่วนตัวของครอบครัวนะคะ ไปเดินออกกำลังกาย ดูสวย นั้นหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะ ที่มองเห็นอยู่ นั่นคือหมู่บ้านที่เราอยู่กัน เป็นแบบว่าชานเมือง ก็จะมีป่ารอบๆ ทางฝั่งนี้เป็นทุ่งนา ทางฝั่งนู้นเป็นสถานีรถไฟ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนเมืองก็เมืองเลยนะ ทางบ้านนอก โซนบ้านนอกก็บ้านนอกออกมาเลยนะ ก็เป็นการเกษตรต่างๆไป เป็นป่า เป็น ฝั่งนี้ก็ออกมาข้างนอกก็จะมองเห็นภูเขา เทือกเขาทั้งหมดเลยนะคะ เทือกเขานิโกะกุมมะ ข้าวสวยเขียว มีชาวนามาคุยกันง้อมแง้มง้อมแง้ม ขอถ่ายรูปหน่อยนะ สวยมากเลย ฝั่งนี้มองเห็นภูเขานะ ถ้าเกิดมันไม่มีหมอกในตอนเช้าทางภูเขาเนี่ยก็จะสวยมากเลยมุมนี้ นิโกะ นิโกะอยู่ตรงนี้ แล้วจะปั่นอ้อมมาทางนี้ ปวดหลังมากเลยเช้านี้ นี่ข้าวโพด เห็นดำอยู่ นี่คือข้าวโพด2 เดือนนะ ก็ต้นไม่โตมาก ข้าวโพดการเกษตรที่จะโตช้านะคะ ต้นก็จะแข็งๆ โพดไปทำอาหารสัตว์ทำ ปุ๋ย นี่ก็เป็นมันฝรั่งนะ ดูสิโตแล้วเดี๋ยวก็ได้ถอนกันแล้วนี่ ส่วนใหญ่คนมาทำสวนที่นี่ก็จะเป็นพวกเวียดนามจีน นะอินโดนีเซียไทยก็มีนะ คนไทย มาถอนผักมาปลูกผักทำสวนผักเงินรายได้ดีนะคะ แต่ถือว่าเหนื่อยเลยแหละหนัก ก็ยังดีมีทุ่นเครื่องทุ่นแรงเป็นรถ เกี่ยวรถขุด เป็นบ้านเราเหรอโอ้ยเมื่อยเนี่ย อันนี้เขาพ่นยาไปสิกะหล่ำปีเขาพ่นยา เดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ นี่คือเครื่องพ่นยากะหล่ำปี บ่ต้องสีดขึ้นมาห้านะ พื้นที่กว้างมาก บางคันก็สองข้างเลยนะอันนี้คือใช้ข้างเดียวอะ พ่นยา ไปเหม็นไปละ รีบไป ไปดูหอยปีนี้ โอ้ยหอย ก็ถือว่าเยอะด้วยดิเต็มเลยค่ะหอย <laughs> ที่น่ะหอยกินได้นี่หอยเชอรี่เลยนี่ เอ้ยเต็มเลยพูดกำลังออกเล็กๆเต็มเลยค่ะ นี่ เต็มทุ่งนาเลย นี่ก็ใช่เล็กๆดำๆเนี่ยกำลังออกนะ ยา ปีนี้ก็เยอะอีกแล้วหอยเชอรี่ <laughs> นาข้าวญี่ปุ่นต้องรบกับหอยเชอรี่นะจ๊ะ ถ้าประเทศไทยก็เก็บกินแล้วขายพร้อม ข้าว เอามาสามเขา เอามาทำแบบซ่อมแซม แล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้มันเหลือ น่ารักนะจุบุเออ